แน่นอนนี่คือรีวิวฉบับเต็มของ Yamaha NMAX 2025 เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 2,000 คำโดยไม่มีหัวข้อหรือวงเล็บ Yamaha NMAX 2025 กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้น ซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ชาวไทยอย่างมากโดยเฉพาะในกลุ่มคนเมืองที่ต้องการสกูตเตอร์พรีเมียมที่ขี่สบาย ประหยัดน้ำมันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย NMAX รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล Max Series ไว้ได้อย่างลงตัวทั้งความแรงความประหยัดและความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองใหญ่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Yamaha NMAX 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้าแบบ Full LED ที่ดีไซน์แบบ Dual Layer ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัยพร้อมกับไฟท้ายที่ออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคมสไตล์สปอร์ต ส่วนบอดี้ของรถมีความโค้งมนแต่ยังแฝงความเฉียบคม และยังเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงเพื่อเสริมความหรูหราทำให้ NMAX 2025 เป็นที่สะดุดตาทุกครั้งที่ขับขี่บนท้องถนน NMAX 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core 155 cc แบบ 4 วาล์วพร้อมเทคโนโลยี VVA Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลมีพลังอย่างต่อเนื่อง แรงบิดตอบสนองได้ไวประหยัดน้ำมันสูงสุดถึงกว่า 45 กิโลเมตร ลิตรโดยในรุ่นนี้ Yamaha ได้เพิ่มระบบส่งกำลังแบบใหม่ YECVT ที่ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลขึ้น และสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบ Town Mode สำหรับการขับในเมืองและ Sport Mode สำหรับการเร่งแซงหรือทางยาวจุดเด่นของเครื่องยนต์รุ่นนี้คือความเงียบและนุ่มนวล อีกทั้งยังลดการสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม ระบบช่วงล่างของ Yamaha NMAX 2025 ก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับถนนในเมืองและถนนต่างจังหวัด โดยโช้คอัพหลังแบบคู่ทำงานได้ดี ลดแรงสะเทือนได้มากกว่ารุ่นก่อนหน้า พร้อมล้อแม็กขนาด 13 นิ้วที่ใช้ยางขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งและขับขี่ทางตรง ระบบเบรกแบบ ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังทำให้การเบรกมีความมั่นใจมากขึ้นแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน และยังเสริมระบบ Traction Control System ที่ช่วยควบคุมล้อหลังไม่ให้ลื่นในพื้นเปียกหรือพื้นลื่น ด้านเทคโนโลยีก็ถือเป็นจุดแข็งของ NMAX 2025 โดยรุ่น Tech Max มาพร้อมหน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 4.2 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Y-Connect ของ Yamaha ให้ข้อมูลการขับขี่การแจ้งเตือนต่างๆ เช่นสายโทรเข้าข้อความและการแจ้งเตือนจากแอปอื่นๆ ได้อย่างครบถ้วนอีกทั้งยังสามารถนำทางผ่านระบบ Garmin ได้แบบเรียลไทม์ผ่านจอแสดงผลส่วนรุ่นปกติก็ยังมีหน้าจอ LCD 3.2 นิ้วที่แสดงผลได้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางน้ำมันเชื้อเพลิงหรือแม้แต่ไฟเตือนระบบ TCS และ ABS อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือเบาะนั่งแบบใหม่ที่มีความนุ่มมากขึ้นนั่งสบายในระยะทางไกล ตัวเบาะทำจากวัสดุคุณภาพสูงพร้อมพื้นผิวกันลื่น และออกแบบให้รองรับสรีระผู้ขี่และผู้ซ้อนได้ดีขึ้น พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่ถึง 25 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบพร้อมของใช้อื่นๆ เช่นเสื้อกันฝนกระเป๋าโน้ตบุ๊กหรือข้าวของสำหรับการเดินทางประจำวัน พอร์ตชาร์จ USB-C ก็ถูกติดตั้งไว้ที่ด้านหน้าช่วยให้สามารถชาร์จมือถือหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ได้ขณะขับขี่ ระบบกุญแจแบบ smart key ก็ยังคงมีให้ในรุ่นนี้ทำให้การสตาร์ทรถล็อกรถหรือเปิดเบาะทำได้สะดวกสบายเพียงพกกุญแจรีโมทไว้ใกล้ตัว พร้อมระบบ Immobilizer ที่ช่วยป้องกันการขโมยและระบบ Answer Back ที่ช่วยให้หารถเจอได้ง่ายขึ้นในลานจอดรถขนาดใหญ่ ประสบการณ์การขับขี่ Yamaha NMAX 2025 ถือว่าโดดเด่นมากในกลุ่มรถสกูตเตอร์ระดับพรีเมียม เพราะไม่เพียงแต่นั่งสบายและเครื่องยนต์แรง ยังให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่สภาพการจราจรค่อนข้างหนาแน่น รถที่ขี่ง่ายคล่องตัวและประหยัดน้ำมันย่อมเป็นทางเลือกอันดับแรกของหลายๆ คนซึ่ง NMAX ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครบถ้วน จากเสียงตอบรับของผู้ใช้ในประเทศไทย พบว่า Yamaha NMAX เป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นคนทำงานและผู้ขับขี่ที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ไม่ธรรมดา มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและให้ภาพลักษณ์ที่ดูดีเมื่อขับบนท้องถนน นอกจากนี้ดีลเลอร์ยามาฮ่าในไทยยังมีเครือข่ายบริการครอบคลุมทั่วประเทศ มีอะไหล่แท้และศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้ออีกด้วย ในด้านราคา Yamaha NMAX 2025 มีให้เลือก 2 รุ่น โดยรุ่น Standard ราคาประมาณ 98,000 บาท ส่วนรุ่น Tech Max ราคาอยู่ที่ประมาณ 114,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับถือว่าคุ้มค่ามาก โดยเฉพาะผู้ที่มองหาสกูตเตอร์ใช้งานระยะยาว ประหยัดและดูดีในทุกมุมมอง โดยรวมแล้ว Yamaha NMAX 2025 คือหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ดีที่สุดสำหรับตลาดเมืองไทยในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่สวยงาม การขับขี่ที่นุ่มนวลความแรงที่มาพร้อมความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ทันสมัยตอบสนองทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่ หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์คู่ใจที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล NMAX 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยแม้แต่น้อย